นี่สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่กับเวเฟอร์คุงอีกแล้ว วันนี้เวเฟอร์จะพาไป รับชม เรื่องของคลับเหมียวเหมียวยังไงล่ะ วันนี้นะคลับเหมียวเหมียวมีเขาเรียกไลฟ์สด ด้วยละ เดี๋ยวเวเฟอร์จะพาไปดูนะ แน่นอนว่าเป็นอีเวนต์ของคลับเหมียวเหมียวแหละ แล้วเวเฟอร์ก็อยู่คลับเหมียวเหมียวด้วยยังไงล่ะ แล้วเนี่ยวันนี้เราไปดูด้วยกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
โอ้โหสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแฮ่ ไม่เจอตั้งนานแสนนานก็ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับทุกคน ก็นี้เพลงของ คุณโฮปครับผม คิดถึงวันวานจังเลยใช่คิดถึงวันวานเหมือนกันครับผมอันนี้ อ่ะ อันนี้ได้ยินเสียง stream ไหมครับเสียง stream กระตุกไหมเอ่ยถ้าเสียงกระตุกโปรดแจ้งถ้าไม่มีเสียง stream ให้กดเลขหนึ่งเนาะ เสียงเพลงเข้าหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจกันนะ ผมน่าจะเข้านะ แป๊บนึงผมขอเช็คก่อน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่คลับเหมียวเหมียวไทยแลนด์นั่นเองนะครับผมช่วงวันวานใน1 ปีที่ผ่านมาสำหรับที่นี่นะครับ สำหรับครอบครัวที่นี่นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้ร้านเปิดเนอร์แวะมาได้นะจ๊ะโอเคครับผมเดี๋ยวแวะไปหานะคุณโจนะครับ โอเคครับก็วันนี้จะเป็นวันวานก็คือเราจะเล่าถึงใช้เวลาประมาณ2 ทุ่มจะ <laughs> ทำไมผู้ช่วยเรา นั่งเก้าอี้ซะโอเค <laughs> ครับผมก็ สำหรับวันวานนะก็อยากให้คนรู้กันว่ามัน บางทีอากาศจะเหนื่อยกันเครื่องนอตานี้ก็บอกเลยว่าเพิ่งทำเสร็จร้อนๆนะครับผมก็ แล้ววันนี้นะครับใครที่ดู stream นะครับก็จะมีประชาสัมพันธ์แจ้งอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าทางเราจะการอัปเดตใหม่ก็คือรับน้องๆเข้ามาเพิ่มกว่าเดิมนะครับแล้วก็คนไหนอยากอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันได้นะครับใช่ แต่ว่าอยู่แล้วเป็นยังไงครับคนนี้คนใหม่ล่าสุดนะฮะที่เข้ามาอยู่นะฮะน่ารักกว่าเดิมถึง 3,000% นะฮะ สุดๆเลยนะครับผมแล้วก็ไคโตะนั่นเองก็อยู่นานแล้วตั้งแต่เจน2นะจ๊ะว่าไงลูก <laughs> แล้วก็คนตำนานสุดนะครับผมอยู่ตั้งแต่โลโก้เป็นสีดำนะครับผม ชาโดในบูครับผมข้างหลังพอดีนะฮะไม่ต้องถามว่าทำไมชื่อเขามีตัวเลขข้างหลังนะฮะเขายังเป็น ID Steam อยู่นะฮะเขายังไม่เป็น ID ทาง VRChat เลยนะครับ <laughs> เล่นมานานมากนะวันนี้ แล้วก็2คนบุคคลตำนานของเราก็คือโฮพิสแล้วก็โชตะนะตั้งแต่สมัย VRChat Thailand Community Meeting นะผมก็คือ World Meet Up นั่นเองนะฮะคือจัดกิจกรรมนั่นเองนะฮะ ใช่ ก็ถามว่าผมอยู่เขามานานขนาดไหนนะครับ ก็จะเท่าเท้าความให้ก็คือ ผมเจอเขาใน World Meet Up ตั้งแต่ตอน ปีอะไรนะ ปีที่แล้วถ้าไม่ผิดนะน่าจะปีที่แล้วใช่ เจอใน World Event ในอีเวนต์วันฮาโลวีน ใช่วันฮาโลวีนแล้วก็พอจากวันนี้ก็ทำงานเขาร่วมกันมาจนถึงวันลอยกระทงนั่นเองนะครับผม เพราะว่าอย่างหนึ่งผมไม่รู้แฟชั่นทำอะไรดีนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมก็นึกขึ้นได้ว่ามันจะครบ2 ปีขับเหมียวในไม่ช้านี้แล้ว ซึ่งมันแบบเร็วมาก แป๊บๆก็2 ปีแล้วอ่ะคิดดูดิครับผมแบบว่า อยู่กันมาเกือบจะ2 ปีแล้วข้างหลังนะน้อง คนนี้ก็เพิ่งมาใหม่เนาะก็ เรารับไปอ้อมกอดเต็มเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ นั่นเองใครอยากเข้าอยู่ร่วมกับครอบครัวเรานะครับ ก็ ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณอยากอยู่ผมว่าคุณไม่เล่น VRChat แต่คุณอยากอยู่คุณสามารถอยู่ได้นะครับ อย่างเช่นคุณเล่น Garena Free Fire คุณเล่น Valorant คุณเล่น เหล่าบรรดาเกมต่างๆอ่ะ LL RV PUBG อะไรเงี้ย อยากอยู่ครับพวกเราคุณสามารถอยู่ได้ เพราะว่าเราเป็น Family ไม่ใช่แบบว่า เฉพาะเกม VRChat อย่างเดียว ใช่สำหรับใครที่อยู่เกมอื่นเราก็จะให้เขาจะคุณพิมพ์ชื่อเกมคุณเล่นมาแค่นี้ครับ ใช่ สำหรับจุดประสงค์ของขับไปเหมียวที่นี่นะครับ ก็คือเราจะทำการ จัดอีเวนต์นอกเกมหลังจากโควิดหายนั่นเองนะครับ อย่างเช่น meeting เจอตัวกันในที่จริง เพราะเราไม่ใช่แค่เกมเราแค่ เราเป็น family เป็นครอบครัวนั่นเองนะฮะ ใช่ปัญหาก็ช่วยกันครับ สำหรับวันนี้ ก็ยังไม่เริ่มอีเวนต์อยู่ดี เพราะว่า คนตัวเต็งยังไม่มาสักคนนะครับผม <laughs> ตอนนี้เราก็ฟังเพลงยั่วยวนใจเบาไปก่อนนะฮะ
เอ้ยของจริงมันยังไม่เริ่มครับ ไม่ได้ฮะ
เพราะว่าอันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับผมว่าไฮไลท์ของจริงเราจะไปถึง4 ทุ่มนั่นเอง ยาวๆกันเลยเจียวนะครับผม
ใช่ครับเพราะของจริงผมต้องแหลกกว่านี้
<laughs> ของต้องแหลกกว่านี้
เพราะของจริงผมต้องพูดเยอะกว่านี้
ใช่ใช่ เดี๋ยวขาดใจเย็น
เมื่อก่อนผมเป็น desktop player ก็คือเป็นพวกที่ สังคมรังเกียจนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบเล่นเอฟเฟกต์แรงๆ เล่นอะไรแรงๆทำให้คอมคนเขาหลุดกระจงกระจายไปทั่วนะผมใช่เห็นเปิดตัวมาโคเพลงกระจายว่อนแว่นนะฮะ ก็ทำไมถึงกลับตัวล่ะ ใช่ทำไมถึงกลับตัวนะครับผม เพราะว่าเราเจอบางอย่าง ครับในนั้น ที่ว่าแบบ ว่าเราจะเกรียนๆแล้วก็เลิกเล่นใช่ไหมแต่เราเจอบางอย่างมันสะดุดตาเราแบบว่า นี่มันไม่ใช่เกม นั่นเองครับมันไม่ใช่เกม นี่คือไม่ใช่เกมที่เราเล่นนะครับมันเป็นคือ community เนี่ยอย่างเช่น เหมือนเราเล่น Facebook FaceTime เลยครับเหมือนเรา video call กันเนี้ยต่อหน้าต่อตาว่าให้ ตกกระจายสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณซับ subscribe นะครับผม <laughs> ยังไม่ชิน Sorry ครับผม I am sorry นะครับผม เราไม่ได้จิตอ่อนนะแต่เราแค่จิตตกไม่ใช่ อ่ะมาต่อกันเลยนะครับผมก็ เนื้อเรื่องของเรานะครับก็เช่นว่าอุ้ย คนสำคัญมาแล้วหนึ่งคนตาเอมจัง กินอีกแล้วเหรอคะ นะครับก็ขอต้อนรับสู่นะครับนี่คือหนูเอมเนาะเป็นบุคคลเจน2นะฮะมาแต่มาพร้อมกับคุณไก่อาลินะฮะ แต่จริงก็มาเร็วกว่านั้นแหละมาเร็วพร้อมกันหมดทุกคนนะฮะตอนนี้เราไม่ใช้ทุกคนว่าเป็นเจนนะครับเราใช้ทุกคนว่าเป็นครอบครัวนั่นเอง เราดาวครอบครัวเราก็เริ่มทยอยมาเรื่อยพอทยอยมาเยอะใช่ไหมจะมีคนบางคนนะครับที่เป็นตัวโลลิคอนหัวสีชมพู ตัวมันจะระเบิดไปออกจากเบอร์ทันทีนะครับอาจจะอยู่ที่คอแทนนะฮะ ตอนนี้เขาเรียนอยู่แล้วเขาแอบเข้ามาด้วยละประเด็น
ใช่
อ่ะเรากันต่อนะครับผมชื่อโฮมี่
ถูกต้อง
Are you ready?
นะฮะก็ ทำไม ถึงกลับตัวกลับใจอย่างที่ผมบอกว่าผมเจอบางอย่างที่
Give me the money.
เกม ที่ว่าที่นี่ไม่ใช่เกมนะครับผมไปเจอ commu หนึ่ง
เอโยแมน เอโยเอโยเอโย shut up
มันคือ commu ที่ว่าทุกคนรักกัน
เย้เนี่ย
โปโป shut up shut up
เข้ากันดีเป็นสังคมนะฮะ อย่างเช่นเหมือนเราใช้ FaceTime เหมือนเรา
ครับ
video call ใส่กันแล้วก็พูดกันแต่การขยับมือขยับหน้านี่การสื่อสาร นะครับก็อย่างทุกคนที่บอกว่าทุกคนอยากเล่นเกมนี้นะครับมาเล่นกันได้ครับแต่ว่า มันไม่ใช่เกมนะผมบอกแล้วมันคือ community หนึ่ง ก็คือสังคมเหมือนสังคมโลกเสมือนจริง ที่ว่าเมื่อก่อนที่มีคนเคยพูดเลยว่า <coughs> ในเกมก็แค่ในเกมทำไม่ได้นะผมแต่ที่นี่มันคือชีวิตจริงนะฮะคือชีวิตจริงในเกมเราแยกแยะถูกแต่ว่าที่นี่มันเหมือนโลกเสมือนอะเหมือนเรามาหลุดอยู่ในเนี้ยแต่เราคนเล่นในท็อปก็อาจจะไม่เข้าใจแฟชั่นนี้นะครับ แต่ละคนมี VR จะเข้าใจดีว่าแฟชั่นนี้เป็นยังไงนะฮะใช่ก็คือโลกเสมือนจริงนั่นเอง ฮะ สมัยก่อนโดนเอฟเฟกต์ทีคอมบินใช่ครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลทำไมถึงผมถึงออก ผมถึงกด ติดกับเอฟเฟกต์อวตารในวันนี้
แต่ว่าถ้าเสริมจริงๆแล้ว
ใช่ครับผม
ไม่ได้แปลว่าเข้ามาแล้วจะเจอคนดีๆอย่างนี้ตลอดหรอกนะ มันก็มีปะปนกันไปอาจจะโชคร้ายเจอแนวนั้นอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยล่ะ
ใช่นะครับผมก็การคบหาเพื่อนในนี้ก็เหมือนการคบหาชีวิตนะครับก็ ดูกันดีๆ นะครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ว่า
สวัสดีคุณนุ้ย
จะทำอะไรได้ตามอำเภอใจนะครับที่นี่บางทีคุณไปทำร้ายคนดีอย่างเงี้ย ก็เขาจะสวนกลับมาแรงก็ได้นะครับผมก็ว่า
ตัวน่ารักมากกว่าเดิมเหมือนครั้งก่อน
อย่างที่บอกว่าทุกคนมี faction ตัวเองนะครับผม เราจะไปร้านยาดองเอ้ย ร้านเบเกอรี่โจไม่ได้นะครับเป็นร้านยาดองไม่ใช่แล้วกู
อย่าดอง
ยาดองไม่น่าเกลียด
ร้านจะดอง
ไม่ใช่เหรอโอเค แล้วเราทุกคนไม่รู้ว่าทำไมถึงโฮมี่ห่างไปนานผมจะตอบให้เลยว่าเดี๋ยวก็รู้ <laughs> ทำไมผมมีห่างหายไปนานนะครับ ก็ช่วงนี้ก็หมกมุ่นอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า 5M นะครับผม <laughs> Midnight Project นะครับผม <laughs> ขอสารภาพทำไมถึงไม่ stream นะครับเมื่อก่อนจะเป็น Apex Legends นะแต่นี่เปลี่ยนใหม่
พูดง่ายๆ
อัปเดตใหม่ นะฮะ
พูดง่ายๆว่าติดเกมนั่นแหละ
เอ้ยเราไม่ติดเกม <laughs> เราไม่ติดเกมแต่เราติดลูกคนน่ารัก ก็ จุดเริ่มต้นของเราก็เริ่มขึ้นจากตรงนั้นนะครับ ก็คือจากเวอร์บีฮัทไทยแลนด์พิกอัพนะครับ เราก็เจอกับโวฟโฮมี่นะครับผมแล้วก็โชดะ เราก็ทำการสร้างกลุ่มขึ้นมาชื่อว่า Family Play ไม่ Family Play ชื่อว่าถูกแล้ว Family Play นะชื่อแรกของครับเดี๋ยวเรามี
ถูกแล้วมาพงมาผิดอะไรแล้ว
Family ก็มึงไม่ตบมึงไม่กลัวกูจืดเลยนี่เนี่ย
โอ้ยพี่
ไอ้นี่ มาต่อนะครับผมก็ที่แรกเป็นชื่อ Family Play World ก็คือเมื่อก่อน World นั้นเป็น World ที่มีเสียงกาวๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้เหมือนมีพวกหลงผู้ชายนะไปนั่งโกเคียโกเคียเต็มตรงนู้นนะฮะ
โอ้
ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว เอามาต่อนะผมก็ พอเข้าสู่โซนเฟส2เฟส2คือ gen 2นะครับจากชื่อ Family Play นะครับก็หลังจากที่ทุกคนได้
ชีวิตจริงนี่อย่างหงายลงไปนะ
เฮ้ย วันนี้ มันมาสวยจังวะเฮ้ย วันนี้มันมาสวยกว่าเดิมอ่ะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย พอเข้าสู่ขับเหมียวเหมียวใช่ไหมครับก็
ใครเนี่ย
จะมีคุณไกอามาร่วมขบวนด้วยนะฮะ ก็บอกเลยว่า ตอนนั้นแบบดุเดือดกันมากนะอู้เหี้ยตกกระจาย อ้าวไปไหนแล้ว โอ้โอ้ นี่คุณไกอามาแล้วนะฮะ
อ้าวพี่น้องไก่สวัสดีครับ วะ
นี่เลยขาวบุ๊มาเลยขาวทองอุ้ยจิตตุ๊ดตุ๊ดอุ้ยจะล้ม เราลืมรองเท้าออกให้น้องนะฮะ อวตารนี้เฟลมาก รีบจัดจนลืมเอากระดูกออกนะทำดูไปทั้งตัว ไม่ต้องมอง ต้องมองไม่ต้องมองไป เอาหน้านั้นออกไป มากันต่อนะครับผมก็หลังจาก พอเริ่มเจน2ปุ๊บเราก็มีคำการแนะนำตัวเกิดขึ้น ก็ ผู้โดนเหตุการณ์อยู่ด้วยก็ในนี้ก็เกือบหมดนะครับผมเช่นคน ถ้าโดนคือแนะนำตัว
พออย่างก่อน
บนเวทีนะตอนเจน2นะฮะ ที่มากันเป็นกลุ่มๆอีกคนนึงคือคุมะ ผมแล้วคนที่ท้ายสุดไม่สุดท้ายนะฮะแม้แต่เขาอยู่นานแล้วเขาต้องแนะนำตัวก็คือคุณชาโดเนวูฟนะฮะ แม้แต่เขาจะมาอยู่นานแล้วหรืออยู่เก่าแล้วอยู่ใหม่แล้วเขาต้องทำตัวรู้จักเขาว่าเขาเป็นคุณปู่ของขับเหมียวนั่นไง
ให้อยู่ในฐานที่เข้าใจครับ ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ฮะ ใช่ เป็นฐานที่ทุกคนต้องรู้จักไม่รู้จักไม่ได้แต่ตอน
เขาแก่แล้วเขาอาจจะลืมๆบ้างนะใช่
นี้ controller broken แล้วครับผมเนี่ย เนื่องจากว่าเกิดการกระจุกกระจักกันเกิดขึ้นตรงนี้นะฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวว่า2 ทุ่มเราจะไปร้านเบเกอรี่กันนะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวแต่ตอนนี้มีคนเข้าเวอร์มาแล้ว1คนนะฮะตอนนี้เริ่ม
เขาเรียกว่าการรักกันครับ
รู้สึกว่าจะมีการเกิด ซับเวทเกิดขึ้นนะ ซึ่งตอนนี้คือผมใช้ตัวเรลมี่นะฮะก็คือเป็นตัวแรกที่ผมหากับคุณไกอากับหลายๆคนเลยนะครับเวอร์ชัน 3.0 แล้วนะจ๊ะ เฮ้ย รู้ไหมว่ากว่าจะ รอเขาอัปเดตได้เนี่ยต้องลงแดงขนาดไหนต้องไปใช้บูเบเรียรอเนี่ย เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ทุกคนช่วยหากันมาก็คือช่วยกันมาสร้างมันเกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดขอความช่วยเหลือจากคนไปแล้วว่าผมต้องการเบอร์นั้นราคา 23,000 เยนนะครับให้คนช่วยหากันหน่อยถ้าหารทาง Discord จะเหลือคนละ5 บาทนะครับ <laughs> โคตรเละ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปทัวร์เวอร์นี้กันนะฮะเพราะว่าของรับซ่อนอยู่อุ้ยซิปแพค อุ้ย เอามาเจอซิปแพคด้วย ทุกคนครับทุกคนครับในข่าวเป็นทุกคนนะครับเดี๋ยวโฮมี่จะพาทุกคนไปร้านเบเกอรี่ของโจทาโร่ซังนะเวลา2 ทุ่มนั่นเองเราจะไปถล่มกันดีกว่าถล่มร้าน
แป๊บนึงกำลังลุก
ร้านกัน
ล่ะเราพักความวุ่นวายตรงเมื่อกี้มาชมร้านเบเกอรี่กันบ้างดีกว่านะ ตามมาเลย
อ้าวขับแบบเหมียวเคลื่อนพลได้แล้วตามมาเลย
ดี <laughs> มาเลยเหรอ
มาแล้ว
โอ้ มิกาจำลงก่อนก็ได้นะเพราะว่าวิวเสียงมาก
วันนี้เรามา
มีปูด้วยเหรอ
ร้าน
อ้าวลูมี่
ร้านคุณโจเบเกอรี่นะผมก็คือร้านกาแฟนะจะมีชัด
เฮ้ย
อ๋อใช่ จะบอกว่าตอนนี้โฮมี่ก็กำลัง live stream อยู่นะฮะ ต่างคนต่างไลฟ์กันไปนะ
เอาเจ๊หายอะไรเฮ้ยเวลาตีกัน
จับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอกินปูเฮ้ยปูปูปู
นี่
มี
มันนี่มันนี่มันนี่
เอา
มันนี่
เข้าไม่ได้
มันนี่
ประตูนี้เข้าไม่ได้
เดี๋ยวลูมี่ใจเย็น
ทุกคนครับ
เราจะกินปูอัดตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวกัน
คือใคร polygon เกินก็ลด
ใช่พวกนี่
เออ
นี่
ใคร polygon เกิน 70,000ขึ้นไปก็ระวังนิดนึง
โอ้โทษ
เพราะว่าเดี๋ยวผู้จัดการอาจจะแหลกได้ นะ
แหลกตายก่อน
เออ
ครับผมเดี๋ยว
กาแฟแก้ว
ใช่กาแฟแก้วหนึ่งทำไมอ่ะ
โหน่า
ไม่ชอบแก่ตอนนี้เหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเซมไปเอาเซมไป
เอาเซมไป
สาบานว่านั่นจามแล้วจามอยู่บนหัวคนด้วย
วันนี้เราจะมาตอบคำถามนะครับ ก็คือ
หัวใครไม่น่าหัวกู
คำถามจากทางบ้านทุกคนนะฮะทุกคนฮะคือผมจะถามคำถามพวกคุณไหมก็คือคำถามจากทางบ้านเกี่ยวกับเกม
หัวกู
VRChat นะครับที่เขาถามกันมา ซึ่งผมรู้ไม่หมดไงผมเลยต้องคุยด้วยนะฮะเราคนเล่นกันนานพอควรแล้ว ตามนั้นนะฮะคำถามข้อแรกผมจากทางบ้านนะน้องๆดีมาในทางแฟนเพจนะถามว่าเกมเนี้ยมันต้องซื้ออะไรบ้างครับ
VR อย่างเดียวเลย ถ้าอยากขยับตัว
อ๋อ
VR อย่างเดียว
ก็คือน้องเขางบน้อยครับ เขาถามว่าเกมเนี้ยคือถ้าเขามาเล่นแล้วอ่ะเขาต้องทำอะไรบ้างครับ
คุยกับเพื่อน ง่ายสุดเลยคุยกับเพื่อน
หาเพื่อนคุย
หาเพื่อนคุย
ก็ตามที่ฮะ
แก้เหงา
หรือไม่ก็
ร้องเพลงใด
คำถามจากน้องอีกคนนึงถามมาว่าสเปคคอมพิวเตอร์นี้ต้องใช้สเปคอะไรครับ การเล่นเกมนี้
การ์ดจอไม่เท่าไหร่เน้นที่แรม
เน้นแรมอย่างเดียวเลย เอาอัดไปที่แรมให้หมด
GTX 6969
1050 1050ก็น่าจะเล่นไหวได้สบายแล้วมั้ง
3090 Core i9
บ้าเลย1050ก็เหลือแหล่แล้ว
แป๊บมาดู
เอาง่ายๆคือ
1050เหลือแหล่
1050นะ1050แรมก็16ก็เล่นได้แล้วเดี๋ยวนี้คอมก็แรม16ก็เยอะมันก็เยอะแล้วนี่
ใช่ใช่
ก็ได้
ว่าทุกคนถามมาคำถามทุกคนก็อาจจะผมอยากตอบไม่หมดผมมีปัญหาพวกเขามาช่วยด้วยนะครับนั่นแหละคือทำไมถึงผมมี
มาแล้ว
มาจับของคุยกันวันนี้นะ
เมกูขอซีอิ๊วหน่อย
คำถามต่อไปครับ เขาถามว่าคือเห็นคนเขาเต้นในมีนอย่างเงี้ย
ก็ได้เลย
เขาเต้นในมีนเงี้ยเขาอยากจะถามว่าคือแบบว่าไงอะเขาเขียนมาแบบมึนมากเขาถามว่าเขาจะทำอย่างนี้ได้ยังไงเราเลยตอบว่าใช้ VR ไปอย่างเดียว
ใช่ใช้แว่น VR อะไรพวกนี้แล้วก็นอกจากจะมีท่าเต้นของอวตารอะไรพวกเนี้ยได้
ใช่
ใส่ท่าเต้นเข้าไป
ครับแล้วก็ถามว่าถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยตัวละครพวกพี่เนี่ยต้องทำยังไงกันบ้าง ถึงจะได้มา
ซื้อครับ
เข้ามา
ซื้อ
จริงจริงจริง บางเบอร์มันก็มีแบบให้ฟรีก็มีถ้าจริงๆอ่ะแต่ถ้าอยากได้แบบเจาะจงเหมือนพวกทหารหรือพวกอะไรเงี้ยต้องซื้อแหละ
ถ้าอยากทำเอง
อันนี้มีมัน ทำเองก็ต้องซื้อไม่ก็อย่างที่สองคือมี world แจกอยู่แต่มันจะไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่
อย่างแรกเลยต้องไปเป็น new user
แต่ก็ดีอะของฟรี
เช่นฉันมีของฟรีเต็มตัว
ก็คำถามนี้เป็นคำถามที่เราถามมาได้ไฮไลท์ดีสุดนะผมจะให้คุณไกอาเขาตอบโดยตรงนะฮะ ซึ่งว่าเขาก็แป๊บนึงกูเห็นเขาใส่มาเฟียแล้วกูอะไรไม่ไหวแล้ว
ก็ถามว่าอะไรนะ
เอาสักหน่อยละกัน
อะไร
ปีเตอร์มาอีกแล้ว
กระจุยแก้ว
ไอ้กระจุยอีกแล้วมานี่มานี่
ทวิตเตอร์ไป
เหมือนยุงอยู่นะ เวลาบิน
นี่ถ้าแม่งเป็นชีวิตจริงนี่คือสะเก็ดกระสุนเด้งเข้าหน้าคนรอบวงตายห่าแล้วเนี่ย
เขาถามอ่ะ คำถามคนนี้ก็ถามว่า อันนี้เขาถามมาโดยตรง
ว่า
แมลงสาบแถวนี้ไหมผมว่าเขาได้รู้จักคุณไกอาหรือเปล่า
นี่ไงบินอยู่ตรงนี้นั่น
ถามว่าอะไร
เขาถามว่าทำไมถึงคุณมาอยู่ คลับเหมียวๆที่นี่ครับ
นี่อยู่ด้านนี้เลย
เอาความจริงหรืออ้อมๆล่ะ
เอาจริงนะจริงตรงเลยวันนี้เราจับเขาคุยกันแล้ว
ตรงๆเลยนะคือเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสังสรรค์อะไรมาก มากมากอะ แต่พอไปเจอใครบางคนที่อยู่ที่ศาลา ชุดสูทสีดำหัวชมพูชมพูแล้วเขาก็ชวนเข้าขับมา
ไม่ต้อง
นะใคร
มีคนเดียว
เอาเยอะ
ไม่ต้องรู้นะไม่ต้องรู้ว่าใครอ่ะเพราะรู้ตัวอยู่แล้ว
นี่คือแกล้งนั่นแหละนะแกล้งแบบมองหันไปทาง หางตา โฟกัสอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่มีพิรุธไม่มีใครมีพิรุธเลย
ถึงว่าอะไรนะ
ครับ คือคำถามข้อนี้ผมนี่ไม่อยากจะตอบอ่ะ เพราะว่าผมนี่ไม่รู้จริงเขาถามว่า ERP คืออะไรครับ
อ๋อ
น้องครับ
อยากรู้ใช่ไหม
ครับ erotic role play ไอ้นี่เคย
โอเค
อาจจะ3คนขึ้นไป
กิจกรรมโอ้โห
เดี๋ยว
3คนเลยเหรอ
3P เหรอ
เกตเกต อืม
อืม
Get wrecked
ไม่ค่อยนะไม่ค่อยนะ
แก้วไหน
วันนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่านี่เรามาอยู่ช่วงจับเข่าคุยกัน
กูหยิบไม่ได้
กับคำถามเด็ดๆที่เราเก็บไว้ดองไว้เกือบปีหนึ่งนะครับ อ่ะซึ่งเร็วๆเนี้ยมันจะครบรอบ2 ปีครับผมอยากจะถามทุกคนนะเรียนคนเลยว่าถ้า2 ปีเนี้ยคุณอยากจะทำอะไรให้ขับเรือครับ อยากจะแบบว่าอะไรแบบว่าคนที่อยู่ขับเรือนะสำหรับแบบ คืออยากได้หนึ่งต่อหนึ่งอย่างว่าคือว่า ตอนนี้คือว่า2 ปีของพี่อีเวนต์การว่า อยากได้ทุกคนทำผลงานอย่างนึงอะไรก็ได้ แล้วก็เต้น TikTok อะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับ VRChat ใช่
มันก็ต้องเสียงเรื่องขิงสั้นๆออกมา
ต่อไปนะครับ คำถามข้อนี้มาจากคนในคลับนั่นเองนะครับเขาถามเจาะจงถึงผู้เล่นใหม่คนหนึ่งนะฮะ
เป็นใครวะอย่าให้รู้นะ
แมวดำครับ ไม่ทราบว่าทำไมคุณถึงเอา ผมมีไปเต้นเนี่ยได้ครับ
ทำไมเอาโฮมี่ไปเต้นอย่างนั้นได้หรอ
ไม่ใช่แค่โฮมี่
ไม่ใช่คือเขาถามเกี่ยวกับในช่องที่เขาอัดคลิปไว้ที่มีโฮมี่ไปเต้นเพราะว่าปกติไม่เคยเห็นโฮมี่เต้นใน VRChat เลย
เราใช้วิธีการแอบถ่าย
เต้นเนี่ย
แอบถ่ายยังไงให้เล่นกล้อง
จะยิงสิ
คือเราตั้งกล้องไว้
ยังไงวะ
เราตั้งกล้องไว้เราก็ไม่ได้บอกใคร
แต่มันจะไม่ค่อย
ไม่ได้บอกใครว่าเราจะถ่าย
มีใครบางคนมา
แล้วเราก็มาเล่นกล้องเราอีก
คนบางคนมานะ
เอาละเมื่อกี้สนุกกันไหมล่ะเป็นไงล่ะบรรยากาศของงานเหมียวเหมียว meeting นะ นี่จะบอกงานเหมียวเหมียว meeting ก็ไม่ถูกหรอกแต่ว่าเป็นงานของคลับเหมียวเหมียวแล้วนะ เป็นไงล่ะสนุกสนานกันเลยใช่ไหมล่ะมีการเต้นดองแดงดองแดงด้วยแล้วก็ยังได้ไปร้านของคุณโจทาโร่ด้วยฮะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะสำหรับ channel ของคุณโจทาโร่ก็ไปติดตามเขาได้เลยนะแล้วก็ ยังสามารถไปดูลิงก์ ติดตามช่องของคุณโฮมี่ ได้ด้วยล่ะนะ เอาล่ะเวเฟอร์จะติดไว้ให้ทางด้านล่างนี้ล่ะนะ โอเคไว้คราวหน้าเวเฟอร์จะพาไปเที่ยวที่อื่นๆอีกนะเอาไว้เจอกันใหม่นะไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะคิดถึงทุกคนมากๆเลยบ๊ายบายนะไว้เจอกันบ๊ายบายเย้
느낌이 좋아 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형.